ขึ้นชื่อว่าผู้นำเผด็จการก็ต้องโหดร้ายทารุณกระหายอำนาจไม่ยอมฟังใครใช่ไหมคะ ในเมื่ออำนาจอยู่ในมือแล้ว ชาตินี้ก็อยากกินอะไรก็คงได้กิน แต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น ผู้นำเผด็จการหลายคนเติบโตขึ้นมาจากชนชั้นกรรมชีพ เลยติดใจอาหารแบบบ้านๆ บางคนก็เป็นโรคเครียด กินข้าวไม่ลง และบางคนก็เสวยสุขแบบราชา วันนี้เราลองมาดูกันนะคะว่า ผู้นำเผด็จการเมื่อขึ้นมามีอำนาจแล้ว พวกเขาชอบกินอาหารอะไรกัน ข้อมูลเหล่านี้มาจากหลายแหล่ง ทั้งจากการสัมภาษณ์เชฟส่วนตัวท่านผู้นำ นักเขียนชาวโปแลนด์ที่ผันตัวมาเป็นนักข่าว วิกตอร์ ซาโบกี้ ใช้เวลา สี่ ปีในการตามล่าเชฟของเผด็จการ แหล่งข่าวส่วนใหญ่ของเขาระมัดระวังมาก และบางคนปฏิเสธที่จะพูดคุยกับเขาเป็นเวลาหลายปี แต่วิกตอร์ค่อยๆตะล่อมถามจนได้รายละเอียดมากพอที่จะเขียนเป็นหนังสือที่ชื่อ How to Feed a Dictator และเหล่านี้ก็คือเรื่องราวจาก Hell Kitchen ของแท้ เราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นักฆ่าบ้ากินส้ม อีดี้ อามิน ผู้นำเผด็จการปกครองยูกันดาด้วยความเหี้ยมโหดระหว่างปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ถือเป็นหายนะสำหรับประเทศและประชาชน อามินขึ้นสู่อำนาจหลังการรัฐประหาร และเป็นที่รู้จักในนามนักฆ่าแห่งยูกันดา และต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของผู้คนระหว่าง สามแสน ถึง ห้าแสน คน จอมเผด็จการไร้ความปราณีผู้นี้ถูกโค่นอำนาจในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และต่อมาได้ลี้ภัยไปยังซาอุดิอาระเบีย อามินได้ลิ้มลองอาหารทอดเคนตักกี้และพิซซ่า อาหารโปรดอื่นๆของเขาได้แก่แพะย่าง ขนมปังข้าวฟ่าง และมันสำปะหลัง ที่น่าสนใจคือเผด็จการคนนี้ยังกินส้ม สี่สิบ ลูกต่อวันด้วย เพราะเขาเชื่อว่าส้มจะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศของเขา ซุปของไอ้โรคจิต พอล พต เผด็จการจอมสังหารของกัมพูชาที่มีอาการวิกลจริตนั้นมีปัญหาสุขภาพในการย่อยอาหาร ดังนั้นเขาจึงชอบทานอาหารง่ายๆ เช่น ซุปที่ทำโดยการต้มไก่ดำที่เอากระดูกออกแล้วในหม้อ จากนั้นนำไก่ออก พอล พตจะกินแต่น้ำซุปที่ปรุงรสเท่านั้น ในวัยเด็ก พอล พตเป็นเด็กที่มีมารยาทดีและเติบโตมาเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลา ต่อมานางยุงเมิง แม่ครัวของเขาได้กล่าวว่ามีสาวๆจากหมู่บ้านอยู่ที่ฐานทัพของเรา และหลายๆคนต่างก็ตกหลุมรักเขา พวกเธอจะหัวเราะคิกคักเมื่อเขาเดินผ่านไป และฉันก็เช่นกัน แต่รอยยิ้มที่เปิดเผยของเขากลับซ่อนความชั่วร้ายทางจิตใจเอาไว้ เขาใช้ความอดอยากในการควบคุมประชาชนของเขา ฝึกให้พวกเขามีความกตัญญูต่ออาหารทุกคำที่กองทหารเขมรแดงแจกจ่ายให้ในช่วงที่เขาปกครองด้วยความหวาดกลัวในยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เขาบอกว่าความหิวโหยคือบทลงโทษสำหรับการอ่อนแอหรือไม่เชื่อฟัง การหยิบอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจินตนาการได้ คู่รักคู่หนึ่งถูกส่งไปอยู่ชนบท เพราะสามีขโมยซังข้าวโพดไป ไม่มีใครได้ยินข่าวคราวของพวกเขาอีกเลย เพื่อดำรงชีวิต ผู้คนกินตั๊กแตน หนอน และไข่มด แมงมุมย่าง ขณะที่เมนูอย่างกบอบใบตอง ถือเป็นอาหารหรูหรา พอล พตสนับสนุนให้แม่ครัวยุงเมิงทำอาหารมากกว่าที่เขาจะกินได้ จากนั้นเขาจะพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอ้ คุณพระ อาหารของแม่ครัวของเรามีน้อยมาก พวกเราทุกคนจะต้องอดตายกันหมด นอกจากนี้อีกเมนูที่พอล พตโปรดปรานเป็นพิเศษคือ ต้มงูเห่า โดยต้องตัดหัวงูและนำไปตากแดดให้แห้ง ซึ่งเชื่อกันว่าวิธีนี้จะช่วยกำจัดพิษที่หลงเหลืออยู่ในตัวงูได้ หลังจากนั้นสับงูและบดกับถั่วลิสง จากนั้นนำเนื้องูไปผสมกับตะไคร้ ใบเถาที่ขม และขิงบดในหม้อน้ำ จากนั้นเคี่ยวต่อประมาณหนึ่งชั่วโมง เป็นอันพร้อมเสิร์ฟ นี่อาจจะเป็นเมนูที่ปลุกความเป็นอสรพิษในตัวเขาขึ้นมา หมูหันและไอศครีม ฟิเดล คาสโตร จอมเผด็จการแห่งคิวบา เป็นชายที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ และได้รับการเอาใจใส่จากพ่อครัวของเขา เชฟที่ชื่อ ฟอเรส กล่าวว่าเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผม เขาคือทั้งชีวิตของผม การได้รับคำชมจากท่านประธานนั้นไม่จำเป็นเลย เพียงแค่เห็นเขานั่งกินข้าวเงียบๆ ก็เพียงพอแล้วสำหรับ ฟอเรส เพราะนั่นหมายความว่าอาหารของเขาอร่อย และเมนูโปรดปรานเป็นพิเศษของท่านประธานก็คือหมูหัน ต้องใช้ลูกหมูที่ยังไม่หย่านม และเป็นลูกหมูที่กินแต่นมแม่เท่านั้น ไม่กินอาหารอื่นมาก่อน ซากหมูไว้ในซอสน้ำปรุงรสด้วยน้ำมันมะกอก ผักชีฝรั่งสับ กระเทียมบด และเดมิสกระซอส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นย่างเนื้อในกระทะเหล็กเป็นเวลา สอง ชั่วโมง โดยย่างที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสก่อน จากนั้นย่างที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส จากนั้นราดด้วยน้ำมันหมูเพื่อให้หนังกรอบ เสิร์ฟพร้อมกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยสุก แต่เขาก็มีนิสัยแปลกๆได้เช่นกัน แม้ว่าลูกหมูหันจะยังเป็นอาหารโปรดของเขา แต่เขาก็ยังหลงไหลในไอศครีม และสามารถกินไอศครีมได้มากถึง ยี่สิบ ลูกต่อวัน คาสโตรชื่นชอบขนมหวาน รวมทั้งมิลค์เชคและไอศครีม ตามที่ระบุไว้ในหนังสือ A Personal Portrait of Fidel ของ กาเบรียล กาเซีย มาเกส ความชื่นชอบไอศครีมของผู้นำเผด็จการคนนี้เกือบทำให้เขาถูกลอบสังหาร เมื่อเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ พยายามจะใส่ยาพิษลงในมิลค์เชคของเขาในปี หนึ่งเก้าหกสาม นอกจากนี้ความหลงไหลในของหวานของคาสโตรยังมีมากจนถึงขนาดที่เขาได้สั่งให้สร้างร้านไอศครีมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ร้านไอศครีมที่ฮาวาน่าชื่อคอปเพเลียยังคงเปิดให้บริการกับประชาชนชาวคิวบามาจนถึงทุกวันนี้ เผด็จการพาลูกเบียร์และชีส คิมจองอิล เผด็จการรุ่นที่สองแห่งเกาหลีเหนือ เป็นคนที่คลั่งไคล้การดื่มเบียร์มาก ในช่วงหนึ่งเกาหลีเหนือยังมีความสัมพันธ์อันดีกับอังกฤษ รัฐบาลเกาหลีเหนือได้เข้าซื้อโรงเบียร์อายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีแห่งหนึ่งในเมืองโทรบริดจ์ประเทศอังกฤษ หลังจากรัฐบาลเกาหลีเหนือซื้อโรงเบียร์แห่งนี้สำเร็จ ก็ได้ทำการแยกชิ้นส่วนโรงงานและเครื่องจักรส่งไปยังเปียงยางตะวันออก และติดตั้งใหม่ให้ชื่อว่าโรงเบียร์แทดงกัง ได้ชื่อมาจากแม่น้ำแทดงซึ่งไหลผ่านใจกลางกรุงเปียงยาง โรงเบียร์แห่งนี้ผลิตเบียร์ที่ดีที่สุดชนิดหนึ่งในเอเชีย แต่ได้รับความนิยมเพียงเล็กน้อยในประเทศ ส่วนเผด็จการคนลูกคิมจองอึน เนื่องด้วยในช่วงชีวิตวัยรุ่นที่เขาได้ศึกษาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทำให้เขามีความรักในการกินชีส ชีสโปรดในใจของเขาคือ เอมเมนทัล ซึ่งเป็นชีสสีเหลืองที่มีรูพุนและแข็งปานกลางจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ รสชาติจะแตกต่างกันไปตามความสุกของชีส ตั้งแต่รสอ่อนและครีมมี่ไปจนถึงรสผลไม้และเข้มข้น คิมชอบชีสที่ทำจากนมวัวมาก จนมีรายงานว่าเขาป่วยเนื่องจากกินมันมากเกินไป เผด็จการมังสวิรัติ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้ประกาศตนเป็นมังสวิรัติมักรับประทานไข่ ข้าวโอ๊ต ผลไม้ สลัด และซุปเป็นประจำ เขาไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ ก่อนที่จะเลิกกินเนื้อสัตว์ ชายผู้อยู่เบื้องหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว มีชื่อเสียงว่าชอบกินนกพิราบอ่อนที่ยัดไส้ด้วยตับ ลิ้น และพิสตาชิโอ ในช่วงสงครามครั้งที่สอง กำลังดุเดือด ว่ากันว่าฮิตเลอร์จะใช้กลุ่มผู้หญิง สิบห้า คนที่จะลองชิมอาหารของเขาก่อนทุกมื้อเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที เพื่อให้แน่ใจว่าอาหารนั้นไม่ได้ถูกวางยาพิษ ทหารเยอรมันที่รับประทานอาหารค่ำรวมกับผู้นำเผด็จการ กล่าวว่าผู้นำเผด็จการกินเค้กเป็นจำนวนมาก และกล่าวเสริมว่าฮิตเลอร์กินอย่างรวดเร็วและเหมือนเครื่องจักร สำหรับเขาแล้วอาหารเป็นเพียงปัจจัยในการยังชีพที่ขาดไม่ได้ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่ฮิตเลอร์มีอาการอาหารไม่ย่อย โดยเห็นได้ชัดว่าฮิตเลอร์ชอบกินแค่น้ำซุปและมันฝรั่งบดในช่วงวาระสุดท้ายของเขา ท่านผู้นำผู้รักสุขภาพ หากพิจารณาจากสภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงของผู้นำเผด็จการคนอื่นๆของโลกแล้ว ปูตินถือว่าแข็งแรงมาก แม้จะอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว และเคล็ดลับของเขาคืออะไรปูตินเป็นคนตื่นสายและพิถีพิถันมากกับสิ่งที่เขากิน ประธานาธิบดีรัสเซียเริ่มต้นวันใหม่ด้วยไข่เจียว ชีสคอตเทจ และบางครั้งเป็นโจ๊กข้าวโอ๊ต นอกจากนี้เขายังชอบไข่นกกระทา น้ำผลไม้ และกาแฟคุณภาพดี ปูตินยังเคยแบ่งสเต็กและชากับอดีตนายกรัฐมนตรี ดมิทรี เมดเวเดฟ อีกด้วย โดยรวมแล้วดูเหมือนว่าปูตินเป็นคนกินง่ายและชอบกินอาหารมื้อหลักในตอนเช้า ปกติผมไม่กินอาหารเย็น ผมไม่มีเวลา เขากล่าวตามรายงานของ Newsweek ในช่วงบ่าย ผมพยายามกินผลไม้ ดื่มคีเฟอร์ ที่เป็นนมหมักกับจุลินทรีย์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายโยเกิร์ต แต่จะมีความซ่าและเปรี้ยวมากกว่า และเมื่อไม่มีคีเฟอร์ ผมก็ไม่เลือกที่จะกินอะไรเลย ไม่เผ็ดไม่กิน เหมา เจ๋อ ตุง ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามห้า จนกระทั่งเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก แคมเปญปฏิวัติของเหมา เจ๋อ ตุงทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สี่สิบห้า ล้านคน เหมาเป็นที่รู้จักว่าเชื่อมโยงความเผ็ดร้อนของพริกหูหนานกับความกระตือรือร้นในการปฏิวัติ อาหารของนักปฏิวัติที่แท้จริงคือพริกแดง และผู้ที่ทนพริกแดงไม่ได้ก็ไม่สามารถต่อสู้ได้เช่นกัน เหมาเคยพูดไว้กับออตโตบาวนักข่าวคอมมิวนิสต์ชาวเยอรมัน แม้ว่าเหมาจะชอบอาหารเผ็ดร้อนธรรมดาทั่วไป แต่ก็มีอาหารจานโปรดที่เขาไม่สามารถต้านทานได้ นั่นก็คือหมูตุ๋นน้ำแดงพริกหูหนาน Red Bread Pork อาหารจานนี้มีต้นกำเนิดในมณฑลหูหนาน บ้านเกิดของเหมา โดยประกอบด้วยหมูสามชั้น ตุ๋นกับน้ำตาล เคลือบคาราเมล และเหล้าขาวเซาซิ่ง และส่วนผสมที่สำคัญคือพริกแห้งหูหนาน อันนี้ขาดไม่ได้ เมื่อนักข่าวของ เอ็น พี อาร์ เดินไปเยี่ยมหมู่บ้านของเหมา หลานชายของผู้นำเผด็จการเหมาอันผิง บอกถึงเมนูโปรดปรานของประธานเหมาแบบชัดเจนว่า ผู้ชายกินเพื่อเสริมสร้างสมอง ส่วนผู้หญิงกินเพื่อให้ได้ตัวเองสวยขึ้น รัฐบาลจีนยังได้กำหนดสูตรอย่างเป็นทางการสำหรับอาหารจานนี้เพื่อป้องกันการเลียนแบบ อาหารจานโปรดที่มาจากสนามรบ การพูดถึงนโปเลียนโบนาปาร์ที่โต๊ะอาหารนั้นยากกว่าการพูดถึงการต่อสู้ของเขาเสียอีก เขาไม่ชอบรับประทานอาหารและมักจะกินอย่างรวดเร็ว ไม่เกิน สิบห้า นาทีต่อมื้อ เขามักจะข้ามมื้ออาหารหรือมาสายเพื่อรับประทานอาหารเย็น ทำให้ทุกคนบนโต๊ะต้องกินอย่างรวดเร็ว นโปเลียนชอบอาหารที่เรียบง่ายและจำเป็น เช่น ซุปมันฝรั่ง ถั่วและหัวหอม และบ่อยครั้งมีเมนูอาหารฝรั่งเศสชื่อดังที่กล่าวกันว่ามีความเกี่ยวข้องกับนโปเลียน อาหารชื่อดังในภัตตาคารฝรั่งเศสไก่มาเลนโก มีต้นกำเนิดในสนามรบมาเลนโก นโปเลียนไม่ได้แตะอาหารเลยตลอดทั้งวันเพื่อรอให้การต่อสู้สิ้นสุดลง ซึ่งทำให้เขาหิวมาก พ่อครัวจึงส่งคนไปช่วยรวบรวมอาหารจากบ้านต่างๆ ซึ่งเป็นไปได้ว่าชาวบ้านทั้งหมดได้หนีออกจากเมืองไปแล้ว เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น โดยไม่ได้พกข้าวของติดตัวไปด้วย ลูกมือของพ่อครัวกลับมาพร้อมของไม่มาก ไก่ตัวเล็กๆ กุ้งจากแม่น้ำ ไข่กระเทียม และมะเขือเทศ พ่อครัวเริ่มปรุงไก่ในกระเทียม ใส่มะเขือเทศ และตกแต่งจานด้วยไข่ดาวและกุ้งต้ม เขาเติมคอนยักลงไปเล็กน้อยก่อนที่มันจะสุก เมื่อนโปเลียนได้ลองชิมถึงกับชอบมาก กลายเป็นเมนูโปรดในทุกๆเมืองที่ต้องบุกไปพิชิต และคนสุดท้ายที่วิกตอร์ ซาโบสกี้กล่าวว่าหาตัวยากที่สุด นั่นก็คืออาบูอาลี พ่อครัวของซัดดัมฮุสเซน เขาซ่อนตัวมาตั้งแต่อเมริกาบุกอิรัก ซึ่งหมายความว่าเมื่อวิกตอร์เริ่มตามหาเขา เขาก็ซ่อนตัวมาแล้ว สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ซาบอบสกี้ใช้เวลา สาม ปีในการช่วยอาบูอาลีมาจากที่ซ่อน โดยผ่านคนจัดหามาให้ในอิรัก และใช้เวลาอีกหนึ่งปีในการพบปะแบบลับๆในโรงแรมแห่งหนึ่งนอกกรุงแบกแดด ก่อนที่เชฟจะรู้สึกว่าสามารถเปิดใจเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้เห็นจากห้องครัวของพระราชวังได้ จากคำบอกเล่าของพ่อครัว มื้อเช้า ซัดดัมมักจะทานไข่ลวกกับโยเกิร์ต ส่วนมื้อกลางวันเขาจะกินอะไรก็ได้ที่หาได้ มื้อเย็นมักจะทานเนื้อย่างที่ตัวซัดดัมจะเป็นคนย่างเอง นอกจากนี้ก็จะมีอาหารจานที่เขาโปรดปรานเป็นพิเศษ คือโดมา เป็นอาหารประเภทยัดไส้ที่มักพบในอาหารออตโตมัน โดยมักจะใส่ไส้ข้าว เนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล ผลไม้ หรือส่วนผสมของสิ่งเหล่านี้ลงไปในห่อในผักหรือใบไม้ จากนั้นนำไปนึ่งหรืออบ คุปป้า ข้าวผสมมันฝรั่งปั้นให้เป็นก้อน ยัดไส้ด้วยเนื้อสับ เป็นของหวานแสนอร่อยที่ทานพร้อมน้ำชาในยามบ่าย และเมื่อหมดอำนาจ ซัดดัมถูกทหารอเมริกันจับกุมตัวได้ จากที่ซ่อนใต้ดินเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองห้าสี่หก เมนูโปรดในช่วงที่ถูกคุมขังในแบกแดด ก็คือขนมอเมริกันชีโตส เมื่อชีโตสหมด ซัดดัมก็จะหงุดหงิด ตามที่นายทหารผู้คุมที่เล่าต่อๆกันมา วันหนึ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เอาขนมข้าวโพดของโดริโทสมาแทน และซัดดัมก็ลืมเรื่องชีโตสไป เขากินโดริโทสหมดถุงขนาดครอบครัวภายใน สิบ นาที เจซี ดอร์สัน นายทหารผู้คุมกล่าว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับจานเด็ดเผด็จการ บางทีการมีอำนาจมากเกินไป ก็ก่อให้เกิดความเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับ สู้เป็นคนธรรมดาสามัญ กินอิ่มนอนหลับ ก็มีความสุขแล้ว คุณผู้ชมว่าไหมคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาของพวกเรา รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ